อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านนะมาปูเอ่ออะไรนะแผ่นที่รองในโรงปลูกผักเขาบอกว่าอันนี้คือหญ้าไม่ขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่หญ้าไม่ขึ้น หญ้าไม่ขึ้นน้อย <laughs> คือที่ที่เห็นนี่คือมันทะลุขึ้นมาแล้วนะเนี่ย นี่ โอ้ย หญ้าไม่ขึ้นน้อย แล้ว โดนหลอกอ่ะสิ ผักสลัดนะคะ เก็บได้แล้วนะอาทิตย์นี้ ตัดหญ้าไปอาทิตย์ที่แล้วนะ อาทิตย์ที่นี้ก็เริ่ม แทงขึ้นมากันอีกแล้วนะคะ เซ็งจัง อันนี้ต้นเสาวรสนะ นี่ก็คือ มะละกอสองปีนะ ออกลูก นี่ สองปีนะกว่าเขาจะโตขนาดนี้นะ คิดดู เนี่ยดูสิเพิ่งตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองอะแล้วมันก็แทงขึ้นมาอีกแล้วอะ อืม อันนี้แปลงผัก แปลงผักที่อาทิตย์ที่แล้วเปิ้ลโละไว้แล้วก็ลืมมาทำต่อ <laughs> ขี้ลืมจริงเลย ต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนนะตายไปหนึ่งต้นแล้วนะที่เปิ้ลแบบว่าประคบประงมไว้นะคะ ไม่รอด โอ้แต่แฟงออกเยอะนะ นี่เห็นหลายลูกเลยนะคะ นี่แฟงลูกเล็กๆนะ นี่มีลูกนี้อีกนะคะ เริ่มใหญ่แล้วนะ หน่อไม้ฝรั่งนะเปิ้ลไม่ได้กินหน่อเลยนะ ไม่ได้กินเลยจริงๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องมาลือตรงนี้ก่อนพันกันมั่วซั่วไปหมดแล้วนี่ เดี๋ยวไม่ได้เดินไปดูฝรั่งเลยอะ มะระขี้นกนะ กินได้ทุกอาทิตย์นะคะ น้ำพงน้ำพริกนะ โอ้ดูสิถั่วฝักยาวของเรานะ ก็ อาทิตย์ที่แล้วยังไม่รกขนาดนี้นะย่านะ อืม แล้วต้นก็ไม่ดีแล้วด้วยอะต้นก็เหมือนจะตายเลยอะ
ปอกความเล็บมันจะทำไง
มาแล้วนะเนี่ย มาแล้วคลอดลูกไปเรียบร้อยแล้วนะ
รัดคอ
ท้องฟีบมาเลย อาทิตย์ที่แล้วสงสัยจะแพ้ท้อง
ถือโซ่มาเลย
<laughs> เออ อาทิตย์ที่แล้วสงสัยจะแพ้ท้องให้นะไม่กินเลยนะ นี่หิวมาเลยอ่ะแม่ คนอื่นเขาทำงาน นี่มานอน <laughs> แล้วจะเอาผ้าปูแค่ให้ก็ไม่เอานะ ชอบนอนแบบนี้นะ เขานะจะนอนที่ไหนก็จะต้องมีลูกสมุนนะเนี่ย นอนเฝ้า <laughs> สบายคนอื่นเขาทำงานกัน เอาตะไคร้ไปทำอะไรอ่ะ
อืมที่แกงไงแกงคั่วแกงเขียวหวานอะไร
อ่าแล้วเด็ดเด็ดรากมันมาเลยเหรอ
เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอมันไม่ขึ้นอีกเหรอ
ต้องให้มันเน้นให้มันต้นมันแข็งแข็งแรงหน่อยต้นนี้มันไม่แข็งแรงเพราะเขาไม่ค่อยไม่ไว้ได้นานนะ แข็งแรง นี่นะนี่ออกลูกนะ
เนี่ยไงออกลูกเต็มไปหมดเลย
จะให้ปูต่ำแล้วที่บ้านมาลูกอย่าลืมนะไปผัดไข่อร่อยหวานหวาน
มะระขี้นกยอดเอ่อฟัก กินไปกินมาอร่อยเฉยเลยนะคะ โอ้ยทำสวนครัวนะคะเก็บผลผลิต ที่สวนนะได้เอาไปทำผักน้ำพริกลวกนะคะได้หนึ่งจานละ แม่เขาอยากกินเนอะ ก็เอาไปให้เขาหมดเลยนะมีชะอม เอ่อยอดมะระยอดแฟงนะคะแล้วก็มีลูกมะระขี้นกนะ อร่อยอาทิตย์ที่แล้วกินทุกวันเลย กับข้าววันนี้นะคะ ไม่ใช่ครัวยายจุกนะอันนี้ครัวแม่ปูนะคะ ต้มยำอะไรคะป้าต้มยำเห็ดฟางเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ใส่อะไร ไหนดูสิ ไก่ต้มยำไก่เห็ดฟาง สีสันน่ากินมากผัดผักรวมนะคะแล้วก็มีไส้กรอกทอดนะครัวยายปูนะคะวันนี้ยายจุกไม่ทำ มีคนไปสอยเพกาให้แล้วนะ สองนะพี่เล่อันนึงมันยังเล็กอยู่ เออโอเค สองอันอ่อนมาคนละอันนะ
เออ
ไหนดูดิไหนดูดิ สองอัน
เฮ้ยต้องไปดูว่าไหนอ่อนแก่
นี่อันเล็กอ่ะ
ก็เอาไปดูก่อนไงว่าไหนอ่อนแก่ไหนแก่จะได้ไม่ต้องกินมันไง
เออเออเอาเก็บไว้ข้างล่างก่อน
อ่ะ
ผักสลัดนะคะล็อตนี้ได้อีกแล้วนะทำไมใบมัน ใบมันไหม้อ่ะคุณหมอบอกว่ามันร้อน เนี่ยใบมันไหม้หมดเลย ทำอะไรคะ ซื้อต้นอะไรมาปลูกกฤษณานะคะ สั่งต้นไม้มาปลูกอีกแล้วนะ คือตอนนี้จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะ ร้อนอะ บรรยากาศมันแบบเหมือน เหมือนหน้าร้อนนะคะ ไม่เหมือนหน้าฝนนะ คือตั้งเขาคึมๆนะ แต่ก็ไม่ยอมตกนะคะ นึกว่าจะตกเนาะ ปรากฏว่าปีนี้เปิ้ลว่าน้ำไม่ ไม่เยอะ คือในบ่อไส้ไก่ยังไม่มีน้ำเลยนะ ดูนะคะ บ่อไส้ไก่ แห้ง แห้งมาก ไม่มีน้ำเลย ป๊าป๊า ในอำเภอเขาว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่าอะไรนะ ถนนทรงพลมันทำไมนะ ถนนทรงพลที่อยู่หน้าบ้านเราเนี่ยมันเป็นอะไรนะ
มีเขื่อนกันน้ำ
อืม
ท่วม <coughs> จากแม่น้ำแม่กลอง
อืม ก็คือเมื่อก่อนเนี้ย แม่น้ำแม่กลองอ่ะ มันน้ำเยอะไง ก่อนที่เขาจะมีเขื่อนอะไรนะคะ
เขื่อนอะไร
วชิราเหรอ
ที่ลาดกอง
เขื่อนวชิราลงกรณ์อ่าคือก่อนที่จะมีเขื่อนวชิวชิราลงกรณ์อ่ะ แม่น้ำแม่กลองเขาน้ำเยอะไงคะ แล้วทีเนี้ยน้ำมันก็จะแบบท่วมบ้านประชาชนหมดเลยอ่ะ ถนนที่อยู่หน้าบ้านนะคะ ก็ ก็คือเขื่อนนะ เขาก็เลยทำเขื่อนกั้นไม่ให้น้ำท่วมนะคะ ปรากฏว่าพอมีเขื่อนแล้วอ่ะ แม่น้ำแม่กลองก็เลยน้อยนะคะ น้ำก็เลยไม่ท่วมแล้วนะ แล้วน้ำก็ไม่มาตรงส่วนนี้ด้วยนะ คือเราต้องรอน้ำฝนอย่างเดียว เพราะว่าเนี่ย คือน้ำในบ่อ น้ำในบ่อไส้ไก่มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อฝนตกเยอะๆ แล้วน้ำใต้ดินมันอิ่มแล้วอะค่ะ มันถึงจะโผล่ขึ้นมา แล้วพอมันโผล่ขึ้นมานะหมดหน้าฝนนะ เดือนเดียวมันก็แห้งไปเหมือนเดิม ดีนะที่เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพเนาะ เราทำเป็นงานอดิเรกนะ <laughs> พี่เขาจะไปปลูกต้นไม้นะ <laughs> นี่นะปุ๋ยกองนี้ที่เราหมักไว้นะ มันดูจะราบเรียบนะ แต่จริงๆแล้วมันได้อีกเยอะเลยนะคะ <laughs> ก็เปลี่ยนที่หมักปุ๋ยใหม่แล้วนะ แต่ก็ไม่ได้หมักจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกองตรงนี้อีกนะ เนี่ยกองตรงนี้ที่มันเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ เนี่ยของเดิมนะคะ ไอ้ที่ห่อฝรั่งของเปิ้ลน่ะ ก็คือเป็นถุงแบบนี้นะ ถุงแบบเนี้ย แต่เปิ้ลว่ามันห่อยากอ่ะ เยอะเยอะมากเลยอ่ะ ต้นนิดเดียวนะคะ ลูกออกเต็มต้นเลยนะ งามจริงๆ หรือว่าตรงนี้ปุ๋ยเริ่มดี แต่ว่าเราไม่อยากบิดทิ้งเลยอ่ะ เรามีความเสียดาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะห่อนะคะ ลูกไม่โตไม่เป็นไร ขยันใส่ปุ๋ยหน่อยเนอะหลังจากที่ตั้งเขามาทั้งวันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะ แต่ว่าตกมาแบบกระปิบกระปอยเนอะ ไม่รู้ว่าจะค่อยๆเพิ่มเลเวลความแรงหรือเปล่านะคะ